โบราณ
โหนี่เลี่ยมอย่างคลาสสิกเลย
แต่พระไม่
โหไม่แท้เว้ย โอ้
นี่เรียกเหมือนพวกอ้อสุดเลยนะเลยนะอาจารย์นะ
อันนี้ไม่แท้ เสียดายอ่ะ นี่เลี่ยมแบบโบราณเลยนะเนี่ย เป็นเก๊โคลาน่า พวกนี้เก๊ไม่ต่ำกว่า40-50 ปีนะ โอ้ดู โอ้เสียดายนี่นึกว่ามองอย่างนี้นึกว่าแท้เลยนะ
ของพี่มีเพราะว่าเป็นของคุณพ่อ
คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเก๊เขาแกะพิมพ์ใหม่ เขาไม่ได้ถอดพิมพ์มาเนี่ยโหเพื่อนๆดูนะดูเลี่ยมอย่างเงี้ยเฉพาะเลี่ยมนี่50 ปีนะเนี่ย ไอเลี่ยมกรอบแบบเนี้ย
พี่60 กว่าแล้วอ่ะ
พี่60 กว่า เห็นตั้งแต่เด็ก แต่อันเนี้ยมันเป็นเก๊เก่า
มีเยอะนี่มาจากเชียงใหม่นะ
มาจากเชียงใหม่
ใช่
ถ้าเหรียญนี้หน้าตาตรงกับ ด้านบนนะ ที่เป็นสีทองอ่ะ อันนี้พี่ได้ผม8 ล้านเลยเนี่ย ไม่แท้อ่ะ อยากให้แท้ทุกองค์จริงๆไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยมีองค์เนี้ยจะใช่แต่ไม่รู้ขายได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้เพื่อนมาดูอีกทีกันเผื่อเขาขายเผื่อพี่ขายได้อ่ะเดี๋ยว
องค์อื่นก็ไม่แท้
เสริมมิตรภัตตาคาร มีองค์เนื้อดินเนี่ยให้เพื่อนผมมาดูก็ได้เนื้อดินอ่ะเผื่อพี่ขายได้แต่องค์อื่นไม่ได้ใช่ เสียดายอ่ะ มองแวบแรกนึกว่าแท้จริงนะ วันนี้มีเหลือสักกี่องค์ วันนี้มาหมด โอ้เสียดายกรอบมันเก๊เก่า องค์นี้แท้นะแต่ยังไม่เอา บล็อกนี้ขายยาก มาได้ผมดูให้ครับอ่ะนั่งก่อน ลอง อะไรอ่ะ องค์นี้มีเขาโครงนะต้องแกะดู องค์นี้พี่ปล่อยไหม
ค่ะมีหลายองค์เพราะว่าของคนแก่ก็เขาให้ลูก
อันนี้มีโอกาสแท้
แต่ของพี่มีทองคำด้วยนะ
แต่ เหมือนพระเขาวางไว้นานๆแล้วค่อยเอามาเลี่ยมตอนหลังอ่ะแล้วมันเหมือนมันโดนอากาศร้อนๆอ่ะแล้วก็ชื้นๆก็เลยกลายเป็นฝ้าหมดเลยอย่างเงี้ยพวกนี้ต้องแกะมาแล้วก็ลองค่อยๆดูอ่ะ แต่มันมีโอกาสแท้นะองค์นี้มีโอกาสแท้
ถ้าแท้แท้รับเท่าไหร่
หลักแสนครับพระหลักแสนเฉพาะพระนะไม่เกี่ยวกับทองนะ แต่ต้องดูว่าเป็นยุคไหนมันจะมีเขาเรียกว่า อันนี้จะเป็นกรรมการเนื้อดำกรรมการปี97กับพินัยกรรมปี05เพราะเขาใช้พิมพ์เดียวกันแต่เนื้อจะไม่เหมือนกันแต่องค์เนี้ยมันดันมีฝุ่นกบหมดเลย มันเลยมองไม่ออกว่าจะเป็นกรรมการปี97ถ้าเป็นกรรมการปี97ก็หลักแสนแต่แบบ300,000 200,000 300,000แต่ถ้าเป็นกรรมเป็นพินัยกรรมหลักหมื่น หลายๆหมื่นอันนี้ต้องดูว่าเป็นพินัยกรรมหรือกรรมการ
อ๋อ
เจรับดิ แต่ดูแล้วพี่อาจจะมีพระดีนะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยพี่เล่นพระมานาน
ใช่พี่มีเต็มห้องพระเพราะว่าพ่อก็จะใส่
แต่ต้องดูว่าคือตอนเนี้ย พระชุดที่พี่เอามาเนี่ยเมื่อก่อนเขาฮิต
ใช่พี่ดูไม่เป็นไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าพี่มาจากเชียงใหม่เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไอ้โจ้ขอเบอร์พี่เขาไว้เผื่อผมไปแข่งบอลที่เชียงใหม่แล้วผมแวะไปดู
ได้เลย
นะองค์นี้เก็บก่อนก็ได้ครับองค์นี้เก็บก่อน
เก็บก่อนอันนี้ใครจะดูนะ
เดี๋ยวรอให้เพื่อนดูครับเพื่อนแต่พวกนี้ถ้าแท้ก็หลักพันเองไม่แพงหรอก
อันนี้เหรอคะ
เก็บไว้ก็ได้ครับ อันนี้คืนพี่เขากันเดี๋ยวเพื่อผมไปเชียงใหม่โจ้ขอเบอร์พี่ไว้
086
เมมไว้ดีๆนะไว้เผื่อไปเชียงใหม่แวะไปหาพี่เขาได้
3098
เมมชื่อไว้ด้วยนะว่าเชียงใหม่นะโจ้ไอโก้ อันนี้ยังไม่เอาขอบคุณครับ นะครับก็ แหมเป็นนันไม่แท้เพราะไม่แท้นี่แบบ
เลี่ยมกรอบสุดยอด
กรอบแบบโบราณ แหมบางทีถ้าแท้มานี่โอ้โหเลี่ยมแบบ เก่ากึกเลย
แต่เลี่ยมแบบไอ้นี่เลยเนาะ
มันจะมันเป็นเก๊เก่าเก๊แบบโคโรนาหน้าตาโคโรนาสมัยก่อนเขาแกะแม่พิมพ์ใหม่
รอ
พอแกะแม่พิมพ์ใหม่เนี่ย เขาเมื่อก่อนเขาไม่มีการ ยุคหนึ่งสมัยก่อนแรกๆของการทำเก๊คือการแกะแม่พิมพ์ใหม่ เขาจึงมีหนังสือชี้ตำหนิพระไง ว่าหลวงพ่อแดงหูต้องมีขีด หลวงพ่อกันหน้าต้องเป็นแบบนี้มีเส้นแตกตรงนี้มีเส้นแตกตรงนู้นมันถึงใช้วิธีการดูตำหนิ แต่พอผ่านการเวลามาของเก๊บอกเฮ้ย ไม่ได้ละกูเอาของแท้ไปถอดเลย เอาของแท้ไปกดพิมพ์ก๊อปปี้มาเลยก็เลยมีตำหนิเหมือนกันแต่ตำหนิมันไม่คม
ไม่ครบ มาแล้วก็ไม่ครบ
ไม่คมแล้วไม่ครบพอตอนหลังตำหนิเริ่ม พอเก๊ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นตำหนิคมละแต่ข้างไม่ได้ ขอบเหรียญไม่ได้เพราะคนยังไม่เข้าใจเรื่องขอบเหรียญโอ้อันนี้เล่นไม่เป็น อันนี้ไม่เป็นเดี๋ยวเรียกเพื่อนมาอีกคนนึงมาดู พอขอบเหรียญเริ่มพยายามพัฒนาทำได้ ความคมเริ่มพัฒนาทำได้จึงกลายเป็นเก๊เหมือนไง เก๊เหมือนเกิดขึ้นประมาณสัก30 ปีหลังนี่เองเก๊เหมือน
30 ปีเลย
ยัง30 ปีเลยเพราะผมเล่นพระสมัยก่อนอะตอนผมเริ่มเล่นพระพี่โก้ผมเข้ามาอยู่วงการพระ
โอ้นานนะ
ทุกคนไม่มีใครเล่นพระเหรียญเลยนะ30 ปีก่อนคนกลัวพระเหรียญมากเลยเพราะแยกไม่ออก ผมซื้อเหรียญแรกที่ผมโดนเก๊แล้วผมหงายท้องเลย ตอนนั้นผมเรียนอยู่ปวช 2ถ้าเทียบแล้วม.5 ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหรียญกับเซียนพระคนหนึ่งอยู่พญาไม้คนนี้เก่งมากเลยเซียนพระคนนี้เก่งมากเลย ขายเหรียญปลอดภัยผมเหรียญหนึ่ง 8,500 บาท ผมจ่ายตังค์หมดเลยตอนนั้นเรียนปวชปี 2จ่ายตังค์หมดเลย 8,500 ซื้อเสร็จปุ๊บ ก็ส่องก็ถามเขาว่าวิธีการดูยังไงเขาบอกปอปลามีเส้นแตกสระโอแตกมีนู่นนี่นั่นโน่นซื้อ 8,500 พี่โก้ซื้อเสร็จปุ๊บผมก็ เอาเข้าไปขายที่ท่าพระจันทร์ ไปขายร้านเจ็ดประคองเจ็ดประคองดูไอ้ตีแม่งดูไม่แปลกมันดูแปลกๆเว้ย ก็ไปขายให้พี่วิรัตอาจารย์ผมพี่วิรัตดู บอยอันนี้น่าจะเก๊ว่ะผมเฮ้ย ไอ้ห่าเราเช่ากับเซียนพระที่แม่งเก่งในตลาดพระพญาไม้อะ แล้วเขารับประกันเราว่าแท้ด้วยอะ แล้วก็ให้อีกคนนึงดู 4-5 คนดูบอยเก๊ อ้าวชิบหายเลยกลายเป็นเก๊หมดทุกคนดูเก๊หมดผมก็เอาเหรียญนั้นไปคืนให้กับคนที่เอามาขายผมสมัยตอนปวช.2ผมเรียนม.5 เพิ่งเล่นพระได้ 2-3 ปี
เขาว่าไง
ไม่มีตังคืน แม่งไม่มีตังคืนคือเขามีตังคืนแต่เขาไม่คืน
ก็ออกฟอร์มนี้เลย
มีตังคืนแต่ไม่คืน ผมแบบโอ้โหเฮ้ย
แล้วจบไงอ่ะก็
จบยังไงผมก็แบบ เขาบอกว่าเดี๋ยวมึงมาโป๊อย่างอื่นไปแล้วกัน คือเวลาคนผมบอกให้นะไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามนะ เวลาเราเอาตังเขาอะ เป็นเรื่องที่ยากที่สุดแต่ถ้าเขาเอาตังเราเป็นเรื่องที่ง่ายสุดสำหรับเซียนพระอันนี้จริงๆผมแม่งประสบการณ์เลย เพราะตอนนั้นผมเพิ่งหัดเล่นใหม่ๆแล้วผมก็บอกเขารับประกันบอกรับประกัน สุดท้ายผมก็ต้องไปซื้อพระองค์ละ 2,000 ค่อยๆถัวหักหนี้ลงมาเรื่อยๆจนหมดนะ นั่นคือเก๊เหมือนยุคแรกของการ ทำเก๊ก็คือ30
นี่เลย
ปีที่แล้ว โอ้โหอันนี้ก็เก๊เว้ยยิ่งคิดว่าแท้นะ พูดไปคุยไปนะครับแล้วก็ส่องไปนะครับโอ้โห เก๊เฉยเลยนึกว่าแท้นะแกะมาดู ถึงได้บอกไงว่าเก๊มันเริ่มเก๊เหมือนอะยุค30 ปีที่แล้ว แต่เก๊หน้าเด๋ออะแม่ง50-60 ปีที่แล้วอะอย่างเมื่อกี้อะคนพี่คนเมื่อกี้มาเนี่ยเก๊หน้าไม่เหมือนเนี่ย50-60 ปีก่อน